ไปดูกันนะครับ วันที่ 26 นะฮะเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์โทรของผมนะแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ตัวเดียวกัน ID อะไรต่างๆก็เป็นตัวเดียวกัน 0980898688 นะครับ มีอะไรโปรเพิ่มมีนะ ผมถ่ายทำแล้วผมก็ลืมนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เราทำงานกันอยู่นะครับ ส่วนส่งแล้วก็ส่งส่วนฝ่ายผลิตแล้วก็ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ดีอย่างก็คือคุณพี่สั่งแล้วก็ไม่ต้องรอนะครับ ได้สินค้าเลยนะครับ แล้วก็สินค้าตรงปกนะครับ เวลาจะสั่งคุณพี่ทักมาทางไลน์แล้วก็โทรเลือกเอาเลยนะครับ พี่เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีชื่อติดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชื่อติดอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ คุณพานุอะไรต่างๆเงี้ยมันก็จะเขียนเลือกเอาเลยครับ ของคุณโมลี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นชื่อติด ที่ยังไม่ได้เห็นก็คือว่างนะครับ เพิ่งทำเสร็จทำวันนี้พรุ่งนี้แหละ ผมโปรนะครับ ช่วงชัก 70 เซนมีขากล้องนะครับ ติดอลูมิเนียมให้นะครับ ยกสูงให้ไม่บังนะครับ เวลาติดเลเซอร์แล้ว มีตัวไกแล้วก็มีตัวพันท้าย น้ำหนักโดยรวมก็ประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับ ช่วงชัก 70 มียางอะไหล่ให้นะครับ ตัวง่ามทำ safe กันลั่น ติดยางด้านหน้านะครับมีน็อตอะไรต่างๆก็คือเราทำเอาทั้งหมดแล้วพี่นะครับ เรียบเรียงก็ครบ โปร 2,000 นะครับ มีกำคอแล้วก็มี ที่ว่างเลยก็จะมีกำคอแบบนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ มีเยอะเลยแหละนะครับ แล้วก็มีตัวกำลังผลิต ตัวนี้เป็นตัวชิงชันไม้เก่านะครับ ชิงชันไม้เก่า มีรางสแตนเลสแล้วก็มีตัวรางเหล็กกัลวาไนซ์ให้เลือก ตัวไหนแม่นกว่าเหล็กกัลวาไนซ์จะแม่นกว่าเพราะว่าฟิตกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่นะครับ ตัวเบ้ามัน นะฮะแต่ว่าสวยงามกว่า จะโปร3,500นะครับกำลังลงสีเหลือติดขากล้องนะครับ ขากล้องกำลังทำกันอยู่ อันนี้เป็นตัวชิงชันนะครับ ไม้เก่า นะครับ เป็นพวกลูกบันไดต่างๆเก่าๆที่เขาทำก็มีเซตนี้เซตนี้นะครับ เนี่ยฮะชิงชัน กำลังลงสีอยู่ตัวนี้เสร็จหมดแล้วครับ เหลือลงสีอีกรอบนึง สวยไหมคุณพี่นะครับ สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวโปรที่สุดแล้วนะครับไกปืนจะเป็นเกรดดีที่สุดสแตนเลส ช่วงชักตัวนี้ผมทำอยู่ 80 คุณพี่เลือกเอาเลยนะครับ จะเอาช่วงชัก 80 70 ราคาเดียวกัน ตัวยางจะต่างกัน อันนี้ 8 แรงดึงนะ 8 เส้นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น 10 เส้น ตัวเส้นจะเล็กกว่า แม่นก็สูสีนะครับพี่เลือกเอา3,500เหมือนกัน โปรครับ อันนี้คือโปรเดอร์นะครับ มีตัวแบบนี้แหละ มีหลายตัวนะครับ อันนี้ ตัวนี้เป็นตัวขี้เหล็ก ขี้เหล็กเป็นตัวท็อปสุดนะครับป๊าดสีไม่กระดอกกระเดียมีตาไหมพร้อม ประมาณหน่วยตาครับคุณพี่ นะฮะลวดลายมัน ไม้ขี้เหล็กเป็นไม้สวยมากครับ อายุก็เป็นร้อยปีเหมือนกันพี่นะครับ เพราะว่าบางต้นก็มีแก่นนะครับ ปักชุดนี้ มีเซตนี้เซตนี้มีตัวไหนถูกสุดนะครับมีผู้ได้ถามอะถามเองนี่แหละนะฮะไปดูกัน แบบนี้ครับ ผมมีสต็อกเยอะนะเป็นตัวทรงมือสอดแบบนี้ โอ้มันก็งามเพื่อนพี่น้องนะครับ เป็นทรงมือสอด ชุดบนจะเป็นตัวเดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ โปรให้ 1,800 พอพี่ มือสอดไม้ประดู่นะครับ มียางให้สองชุด มีลูกให้ 145 นัดนะครับ วันนี้วันที่ 26 ถ่ายทำสดเลยนะครับ เนี่ยด้านนี้ อันนี้ก็เป็นตัวโปร เป็นตัวท็อปนะ แบบนี้ครับ ที่งามแต่ว่า ป๊าด คุณพี่ โอ้โห นะครับ ตัวเอื่นฝรั่งเพิ่นเอิ้น สามไม้ 3,500 ครับ โปรตัวท็อปสูงสุดนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็ใช่ กำลังทำอยู่นะครับ กำลังลงสี ยังไม่ได้ติดขากล้อง นี่ขนาดยังไม่เสร็จเด้อพี่นะครับ ยังตกแต่งยังไม่เสร็จ เลือกเอา พี่มักตัวใดก็ว่านไปนะครับ ทักมาเอา นู่นอยู่ข้างในมันก็มีอีก โอ้ย ตัวงามก็ไปอยู่เลิกแท้นะครับ นี่ครับพี่น้อง หัวตะลงสีได้รอบเดียวนะครับ โปรครับ ตัวท็อปสูงสุดชิงชันนะครับ ปาด อันนี้ก็ไปอยู่หุ่น เอามาเบิ่ง มาเบิ่งนะฮะ แบบมันตกใจนี่สิออกภาษาอีสานทันทีนะครับ ปาด ผู้ใดหันร้ายไหม นี่ขนาดลงสีได้รอบเดียวนะครับ ที่ลงสีเนี่ยนะ ลองลงให้เบิ่งเบิ่งเนี่ย จักรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอดูได้พี่ เพิ่งลงนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อน เดี๋ยวกลับไปดูนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงสี ยังงานดิบกำลังประกอบอยู่ มีแค่ 10 ท้ายเด้อ โปรนะครับ 3,500 สูงสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวยิงหนูมีไหม มีอยู่คุณพี่นะครับ ลืมถ่ายให้เบิ่งแบบนี้ครับ ไกปืนสแตนเลสนะครับ ทำเป็นสองระบบก็ได้ด้านบนนะครับ มันก็บ่ได้บังได้พี่น้องนะครับ เวลายิงใกล้ๆ กัน เป็นศูนย์เล็งสูงพอดีนะครับ ลูกปืนก็จะขึ้นสูงพอดี เวลาเล็งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นศูนย์เล็งในตัวได้ด้วยนะครับ ไกสแตนเลสลูก 70 เซนนะฮะ โอ้ งามๆ ยิงหนูนะครับ พอมีแบ่งอยู่นะฮะ โปร 1,200 คุณพี่ รวมส่ง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเด้อนะฮะ มีอยู่สี่พันท้าย อีกอันนึงอันสร้างนำกันเอาไปยิงแล้วนะครับ โอเค ตัวยิงหนูแล้วกัน มีพร้อมยิงนะครับ มาเลือกเอาคุณพี่ มีอยู่สี่ตัวนะครับ โปร 1,200 ด้านนี้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กท็อปสุด ท็อปหมายถึงท็อปของไม้ขี้เหล็กนะครับ ท็อปสุด โปร 2,500 ครับ โปรปีใหม่ ช่วงชักก็ 80 เซนนะครับ ก็งามดีด้วยแหละนะ ลงตัวดีเป็นกำคอลงนิ้วนะฮะ มีตัวนี้ โอ้ มีหลายตัวอยู่ครับ คุณพี่ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็โทรวิดีโอคอลเลือกเอาเลยนะครับ เนี่ยฮะ เบอร์ผม 0980898688 จดออเดอร์นะครับ แคปหน้าจอยังไงบ้างก็ใช้ 3 นิ้วรูดหน้าจอนะครับ ส่วนมากก็ 70-80% เนี่ยโทรศัพท์นะครับ ไปดูตัวเมื่อกี้นี้ เพิ่งลงไปนะฮะ ดูแล้วก็น่าจะเป็นตัวไหน ลืมแล้ว ตัวใดหัวตะลงเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ป่ะ โอเคครับ หน้ามืด พวมลงสีได้สองรอบนะครับ พวมพะนะ ผึ้งนะครับ เนี่ยฮะ ป๊าด มันลายอย่างว่างามดี บ่เคยเห็นครับ จักชิงชันหรือว่าพยุงดูไม่ออกนะครับ ดูไม่เป็น แต่ว่าก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะ แล้วก็ไม้สวยไม่พอพี่ต้องมีช่างนะครับ ช่างก็ต้องเก่งด้วยนะครับ คนที่ทำ ช่างที่ทำพันท้ายนะครับ ช่างทำพันท้ายเสร็จแล้วก็ต้องมีชุดบนที่ดีด้วยนะฮะ ชุดบนอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างก็จะต้องลงตัวได้ ตัวง่ามทำเซฟกันลั่น มียางปิดรูด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวยางเรื่องอะไหล่ต่างๆ จะเอาเลเซอร์ต่างๆก็บวก 500 นะฮะ แบบนี้ติดสายสะพายจะสวยพี่นะครับ สายสะพายบวก 300 ติดเข้าไปเลยนะครับ มีหูกวินอย่างดี เพิ่งลงสีนะครับ จะลงอีกประมาณสองรอบนะครับ ป๊าด โหดโพ บักโกเฮิมนะครับ ไปดูเราเป็นยังไงบ้าง ก็มีสรุปง่ายๆเลยก็พันท้ายนะครับ พันท้ายมือสอถูกสุดผมโปร 1,800 นะครับ วันนี้นะฮะ คุณพี่ทักมาเลยรวมส่ง ส่วนเรื่องกำคอช่วงชัก 70 ธรรมดาอะไรต่างๆก็โปรไป 2,000 ไม้ดำๆก็มีไม้ขี้เหล็ก แล้วก็สีส้มๆก็จะเป็นประดู่นะครับ มีประดู่ ไปดูบรรยากาศด้านในกัน เดี๋ยวเขาสีเบื่อแถวนี้นะครับ แต่ละคน ตัวนี้ก็เป็นตัวว่าจะทำปีใหม่นะครับ ถึงปีใหม่ก็น่าจะหมดพอดีนะครับ หอดบ่ดูนะครับ ไปดูด้านนี้ ด้านนี้ อ๋อ หมอนี่ก็มานอนอยู่นี่ครับ รอประกอบนะครับ อันนี้รอประกอบ รอใส่ไกปืนอะไรต่างๆ แล้วก็ด้านนี้ครับ ตัวไก พอเราขัดเสร็จก็จะมาเก็บไว้ที่นี่นะฮะ ต้องทำเป็นห้องแบ่งไว้ มีกำคอเรียบๆ อันนี้เรียกประดู่กำคอเรียบๆ ไม่ต้องมีอะไรมากพี่นะครับ แล้วก็มีไม้ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กก็จะมีกำคอร่องนิ้วนะ เป็นร่องนิ้วแบบนี้นะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน แต่อาจจะแตกต่างเรื่องช่วงชักต่างๆ ไปดูงานด้านนอกไป ก็จะไปยากเดี๋ยวมันต้องกั้นนะ เขาบ่ถือกัน สร้างทุนมาหลายนะครับ ต้องแบ่งกัน ด้านนี้เป็นตัวงานของพี่อิทธิพลนะครับ ช่างเก่งมากนะครับ ก็มีรอยสล็อตนะครับ เป็นลวดลายหน่อย เดี๋ยวก็ตกแต่งเดี๋ยวก็สวยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นกำคอแบบร่องแก้ม อันนี้เอาไว้รองรับร่องแก้มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำกัน โอ้ ขัดคักขัดแน่นะครับ ด้านนี้ ก็จะตัดใช้เครื่องตัดก่อน ตัดเสร็จนะครับ แล้วก็จะมาขัด ขัดเก็บงานก็จะเป็นด้านนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้ ประมาณนี้ ตัวนี้ขัดเสร็จเรียบร้อย เราประกอบนะครับ ชุดนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปขัดด้านใน ไปดูกัน ตัวขากล้องครับพี่น้อง มูนี่เสร็จแล้วสิพี่ เดี๋ยวไปให้เขาด้านในกัน อันนี้เป็นตัวขาเลเซอร์ขากล้องนะครับ ขนาด 20 มิลตัวเดียวกันนะครับ เบ้อบรรยากาศเพิ่น บ่ปากบ่เว้าเลย เงียบซิมๆอยู่ข้างนอก ดีดี ไป เป็นไงเด้อ หาบ่เห็นละ ไป ขากล้อง อุ้ย เสียบท่อแล้วตัวช่าง โอเค ก็มีโปรนะครับคุณพี่นะครับ ข้อดีก็คือสั่งของแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอหลายวันนะครับ ไม่ต้องรอการผลิตด้วยนะครับ ไม่ต้องจอง ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะพี่นะครับ ถ้าคุณพี่พร้อมคุณพี่ก็สั่งได้เลยที่นี่นะครับ ส่วนเรื่องเบอร์โทรของผมก็คือเบอร์ที่นะฮะ วันนี้วันที่ 26 นะครับ เผื่อปีใหม่นะฮะ กลับบ้านอะไรต่างๆนะครับ อยากไปยิงอยู่บ้านนะครับ อยากให้ผู้เฒ่าอะไรต่าง นี่เรากำลังแพ็คกันนะครับ ทีมงานมีเท่านี้แหละนะฮะ ชุดนี้ อันนี้ของวันนี้นะครับ วันที่ 26 นะครับ สีแห้งเรียบร้อยก็เริ่มจะแพ็คกัน ส่งโดยปกติต่อวันก็อยู่ประมาณสัก 25 ถึงประมาณ 40 พันท้ายนะครับ ต่อวันนะครับ ก็คิดว่าปีหน้าก็น่าจะดีขึ้นมั้งนะครับ ในเรื่องตัวลูกกระสุนอะไรต่างๆ ก็จะเป็นที่นี่นะครับ โอเค ฝากกดติดตามด้วยพี่นะ เวลาผมจะไลฟ์สดอะไรต่างๆ มันจะมีขึ้นเตือนนะครับ บางทีผมหุนหวย ผมมันแบบอยากจะลดเยอะๆ ต่างๆ นะครับ มันจะมีการไลฟ์สดหน่อยนะครับ แต่ว่านานๆ จะไลฟ์ทีหนึ่ง โอเคนะฮะ ขอบพระคุณครับคุณพี่นะครับ 10 นาทีกับยินดีกับที่รับชมด้วย ขอบพระคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว